ตอนนี้ก็อยู่ที่สะพานพี่น้อง ฝั่งนั้นก็เป็นวัด ขุนจันทร์ ตอนนี้กำลังจะเดิน ไปที่วัดวัดอะไรนะฝั่งนะ
วัดปากน้
วัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะ
ครับปากน้ำภาษีเจริญ
วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดปากน้ำภาษีเจริญ
เวลานั่งหน้าก็พายเรือมาหาพม่า
ไหน ไหน
หลวงพ่อด้วยเข่าโบสถ์นั่นน่ะ
อ๋อตำนานนะบ่
มาบักลาก่อนนั่น
อ๋อเตอ
นี่ลูกแทนนี่ เมื่อก่อนมันเป็นคลองน้อยๆด้วยเนี่ยมาปากกะยู ยืนนี่ลูกแม่จะทายเอาอันองค์ใหญ่ๆลูก
เอา
เจ้าอยู่หันเลยลูก
ถ่าย
หลวงพ่อกับเขาในโบสถ์อยู่หันเลย
ถ่ายเลย เออ
เขาก็ได้ เห็นว่าตรงเป็นไม้ตัวก็ปิดไว้ นั่นแหละตัวนั้น
บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง แล้วก็เดินเที่ยว
โอ้มันบ่ได้ยอดมันทำมา
นั่งโย่ลงไหมแล้วก็โย่ต่ำลง
ทำยื่นไหมมันบ่ได้ยอดยื่นได้ด้วย
แลกขึ้นเทิง มันบังบ่
บองหัวกุด
<laughs> บรรยากาศอยู่ที่สะพาน โอ้เรือมาเรือมาพอดี นี่เรือ สวัสดีและสบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคน ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ ซ่อง มนต์ บ้านนา คือเก้าพี่น้อง โอ้เจ้าก็พูดฝรั่งเป็นเนาะเฮ้ย เจ้าว่าภาษาเป็นก็เจ้าก็ตอบบ่โลคือเจ้า เออ อ่ะ ฝรั่งนั่งเรือเที่ยว ภาษานี่ภาษาฝรั่งนี่ต้องเรียนได้เฮ้ยภาษาต่างประเทศนี่ ขนาดคอยเป็นยูทูบเบอร์คอยยังบ่ได้จักโตเลย ยามไปเที่ยวแล้วก็เจ้าถามก็ยังบ่จักเลย ตอนนี้หมู่เฮาก็เดินเข้ามาพี่น้อง เดินผ่านเข้ามาวัดปากน้ำ ภาษีเจริญห้ามนำรถทุกชนิดเข้า นี่ ดูเหมือนคนเงียบเนาะ อ่า อันนี้เป็นห้องน้ำ ดูเหมือนเงียบเงียบ ได้ทามิน ยายสุ เข้าห้องน้ำแล้วทามิน อะไรคือเป็นปากนั่น ฮะ รอก่อนรอเพื่อนๆออกจากห้องน้ำก่อน
กินไหม
เห็นไหมนะมิน
กินอย่างเดียวลูกกิน
บรรยากาศก่อนขึ้นขึ้นโบสถ์บ่
ให้โยนบอก
เอาคนคนเด ขึ้น
ลงมาจะพากันตับ
กินที่ไหนกินตำก่อนจะเมื่อบ่ที่ไหนมีเฮ้ย เอาทางเขาเดินเนี่ยนะถนนเนี่ยเนาะ
เรากินตับเมื่อจะกินตับ
นามินว่าอยากกินตำ เดี๋ยวขึ้นโบสถ์ขึ้นนะก่อน ตอนนี้ก็จิขึ้นไปข้างบนพี่น้องบ้าโต้ผาใหญ่สาธุ สาธุสาธุ ผาใหญ่พี่น้อง นี่ บรรยากาศ ไปถ่ายข้างบนพุ่น
ถอดรองเท้าลูกเฮามาถอดไว้
ไป เอารองเท้าไว้นี่บ่ ยายชุ รองเท้ายายชุไปใช้ วางรองเท้าก่อนก่อนจะขึ้น
มามาเอาเอาเลย
วางเกิบวางรองเท้าก่อน ไปไป เดินขึ้นเลยบ่นี่
คณะมาปากน้ำครั้งที่สาม
บ่เจ้าหน้าครั้งที่สามแล้วบ่ ฮะ
ที่สามแล้ว
วัดปากน้ำภาษีเจริญ มากับทีมงาน นี่ แม่เพิ่งว่ากี่ครั้งแล้ว
สาม
โอ้แม่เพิ่งมาสามครั้งแล้ว
พรรษาก็มาเขาพรรษาก็มา
เอ อไป เดินเข้าไปชมกันเลย
ไปละมินไป มินน่ะนับครั้งบ่ได้
เออ เพราะว่ามันเหมาะกับกับคนอยู่ในพื้นที่พังทนเนาะมันแบบว่ามันมากง่าย
ห้ามเอาอาหารเข้า
เดินทางสะดวกสบาย
เย็นสิเป็นเนี้ย
ว่าห้ามรับประทานเพิ่นห้ามไปกินอยู่ไหน
กิน
เออ
กินเบิดแล้วมึงหากินไว้ไว้
ห้ามไปกินห้ามเขาไปดื่ม ห้ามเขาไปกินห้ามเขาไปดื่มถือไปได้ไม่เป็นไรดอก
เขาจะได้ถือกระติกขึ้นไป
เออถือก็ได้แต่ว่าห้ามไปดื่มไปกินอยู่หัน
มันกิน
เออถือได้ ไป เดินขึ้น
เงินที่ตึกถือแล้วก็นั่งกินเลย
อืม ถือใส่ถุงไทยๆเขาก็ไม่เป็นไรใส่กระเป๋ากระโปรงเขา
มันชี้เนาะ
เออมันยังท่าสี เอายายเด้ยายสู้เด้
โอ้แล้วให้มาก่อน
แล้วให้ไว้บ่
ไว้แล้วเขาชั้นล่าง
บ่เราขึ้นเทิง
ชั้นล่าง ชั้นล่างเราทุบละ
<laughs> หาเคาะเบิ่งพิสูจน์เบิ่งวัดบ่ <laughs> พิสูจน์เบิ่งของคลัง ขึ้นมาข้างบนพี่น้อง โอ้หลายชั้นแท้ เดินเมื่อยเติบ ไปขึ้นชุดพุ่น มินมีจักชั้นนี่ บ่ได้นับสี่บ่ฮะ
เจ็ดชั้น
เจ็ดสบอ
เขียนบอกลุง ต้องเบิ่ง เป็นได้แค่แค่ชั้นที่เจ็ดชั้นน่ะท่านแล้ว
บ่ เจ็ดชั้นบ่
เจ็ดชั้น
นี่ชั้นชุดหรือวะนี่ ชั้นที่เท่าไหร่ ห้ามจับนะแม่เพิ่ง เห็นมาเถิงแล้วพี่น้อง วัดภาษีเจริญ อะไร
จะใส่ดอกบัว
อ่า จักสั้นใจสุเดินเมื่อยเลย เจ้าให้แข็งแหงเจ้าขึ้นมาฮอดก่อน
ขึ้นมาถาม
แม่นบ่ มากับทีมงาน กราบไหว้
กราบสักการะแต่ก็มานั่ง
เออ โอ้ขากะลี สวยงามมากพี่น้อง ถ่าย มาถ่ายคลิป สิถ่ายน้ำมิน <laughs> น้ำมิน น้ำมินนั่งลงแล้วก็ถ่ายได้ไหม โอ้มันเป็นนายภาษา เอาคือไว้เลยคือขึ้นฮอตพี่เลย เฮ้ย ไว้อะไรขึ้นมาฮอตพี่เลย ตอนนั้นคือมันขึ้นชั้นล่างมันขึ้นทั้งนั้นก็ได้บ่ ชั้นล่างบอลอะไรได้บอลอัน บอลโบราณโบราณน่ะเด้เพิ่นเข้าทั้งนั้นเด้
ชั้นล่าง
เออ เอาล่ะพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย